สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ แล้วก็ในการของการเรื่องของการใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะทำมาหากินนะคะ วันนี้นะคะก็มีหัวข้อประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะสามข้อต้องทำท้องกับฝรั่งนะคะสาเหตุที่พิมพ์มาพูดคุยประเด็นนี้เพราะได้รับคำถามหลังไมค์มาจากในหลายท่าน จึงคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องรู้บางอย่างก่อนที่เราจะพลาดไปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะคะ ทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเขียนโปรไฟล์อะไรต่างๆนะคะ จนเจอย้ายถิ่นฐานมาอยู่ต่างประเทศอะไรต่างๆ เราจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะคะ มีเขียนไว้ในเล่มนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคู่มือที่พิมพ์ ตั้งใจเขียนขึ้นมานะคะ ใครสั่งก็แอดไลน์ ไอ ดี พิมพ์จ้าซีสเวตมาได้นะคะ หรือว่าจะให้สมัครเขียนโปรไฟล์นะคะ ลงเว็บเดทออนไลน์หาคู่ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ข้อนี้นะคะมันเป็นที่มาของในหลายคน ที่พลาดท้องกับฝรั่งที่อยู่ที่ไทย บางฝรั่งบางคนอยู่ที่ไทย บางฝรั่งบางคนอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่หลักๆก็คือคุณท้อง คุณท้องกับฝรั่งโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน นะคะ กรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสเนี่ย อันนี้คือแต่งงานนี่คือภาษากฎหมายก็คือการจดทะเบียนสมรสนะนะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องทำข้อแรกเลยนะคะ ก็คือต้องให้ผู้ชายนั้นเซ็นใบรับรองบุตร เพื่อที่จะให้บุตรนั้นได้สัญชาติตามพ่อ หากกรณีที่ คุณน่ะต้องการนะคะ ต้องการที่จะให้ลูกนั้นได้สัญชาติ เพราะว่าอะไรหากกรณีเขาได้สัญชาติ เขาสามารถที่จะมาต่างประเทศมาในประเทศที่พ่อเขาอยู่ยกตัวอย่างเช่นฝรั่งเป็นอเมริกัน ฝรั่งเป็นอเมริกันแล้วทีนี้ก็คือผู้ชายเซ็นรับรองบุตร ลูกนั้นได้สัญชาติ เขามีสิทธิ์ที่จะเรียนฟรี ตั้งแต่ป หนึ่งนะคะจนถึง high school ที่ต่างประเทศที่อเมริกา ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์สำคัญมากๆนะคะ ที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องระลึกถึง ระลึกถึงว่าลูกเรานั้นสมควรที่จะได้สิทธิ์ข้อนี้ แต่การที่ จะให้ผู้ชายเซ็นใบรับรองบุตรนั้น ในสถานทูตในหลายที่นะคะ ในประเทศไทย หากกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในหลายที่จะ request ให้ตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกกัน ก่อนที่จะให้เซ็น ใบรับรองบุตร ซึ่งเมื่อเซ็นใบรับรองบุตรนะ แน่นอนนะว่าพ่อก็มีสิทธิ์กับในตัวลูกครึ่งหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือคุณต้องยอมรับข้อข้อนี้นะ ว่าสิทธิ์เนี่ยมันมันก็คือเป็นสิทธิ์ของพ่อเขาด้วยเช่นกันนะคะ หากกรณีที่คุณไม่ต้องการให้พ่อเขามีสิทธิ์ร่วมอะไรต่างๆเลย และไม่ต้องการให้ลูกได้ทรงได้สิทธิ์อะไรที่จะมาเรียนต่างประเทศหรือได้สัญชาติอะไรต่างๆ คุณอิกนอหรือว่าทิ้งข้อนี้ไปได้เลยนะคะ แต่ ส่วนมากในหลายคนที่พิมอยากจะบอกก็คือ เราจำเป็นที่ต้องคิดถึงลูกให้มากนะคะ ว่าเฮ้ยเขาสมควรที่จะได้สิทธิ์ข้อนี้ มีหลายคนนะคะที่แบบว่า อยู่ที่ไทยนะคะพ่อไปแล้วได้ อ่า อ่าอยู่กับแม่อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ลูกคลอดมา แล้วคือไม่ได้สิทธิ์ แล้วทีนี้เด็กนั้นก็คือพยายามที่จะตามหาพ่อเมื่อเขาโตขึ้น ดังนั้นนะคิดให้ยาวๆนะคะ คิดให้ยาวๆว่าคุณนั้นจะตัดข้อนี้ออกไปหรือเปล่านะคะ สิ่งสำคัญมากที่สุดการได้สัญชาติสำหรับเด็กนี่คือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่คุณนั้นสมควรที่จะรู้นะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่สอง หากกรณีที่คุณนั้นกับฝรั่ง กับไอ้พ่อของลูกอะ่ะ ไม่ได้อยู่ในสถานะที่แบบว่าความสัมพันธ์ราบรื่น หรือว่าไม่ได้ จดทะเบียนสมรสหรือว่าไม่ได้อะไรต่างๆนะ เมื่อผู้ชายเซ็นใบรับรองบุตรอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าก็คือสิทธิ์ของเขานั้นก็คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งในตัวลูกนะคะ และทีนี้ก็คือวันดีคืนดี คุณอาจจะไปเจอฝรั่งคนใหม่ อาจจะอยากแต่งงานพาลูกพาเต้าย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศ ข้อหนึ่งที่คุณอยากสำคัญที่สมควรที่ทำมากที่สุดก็คือการยื่น ขอศาล เยาวชนนะคะ ขอเป็นผู้ปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ซึ่ง มันจะเป็นส่วนที่ง่ายมากๆ เมื่อวันหนึ่งที่เรานั้นไปเจอคนใหม่ ไปเจอแฟนฝรั่งคนใหม่ ผู้ชายต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ พาลูกพาเต้ามาอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วลูกคนเนี้ย ก็คือเขาก็อยากที่จะให้มาเหมือนกัน แต่มันจะมายากมากขึ้นเมื่อ คุณไม่ได้เอกสารตัวนี้ เอกสารการปกครองบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียว คุณต้องไปตามล่าหาพ่อมันมาให้มาเซ็นเอกสารที่สถานทูตนู่นนี่นั่นยุ่งยาก เยอะแยะมากมาย ดังนั้นนะคะ เมื่อ เขาเซ็นใบรับรองบุตร มีชื่อในใบเกิดอะไรต่างๆนะ ชื่อพ่อนะ คุณสมควรที่จะทำเอกสารตัวนี้ไว้ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองเวลาที่ลูกจะเดินทางไปไหนมาไหนอะไรต่างๆนะคะ ไปต่างประเทศอะไรต่างๆ พวกนี้มันจะได้ไม่ต้องใช้ลายเซ็นของพ่อ ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าพ่อเขานั้นหายหัวหายตัวไปอยู่มุมไหนของโลก ดังนั้นสำคัญมากๆนะคะ ที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องวางแผนให้ดีๆ วางแผนให้ดีๆว่าคุณจะทำอะไรบ้าง อย่านิ่งนอนใจว่าเฮ้ยเนี่ย ไม่เป็นไรเราค่อยทำอะไรต่างๆนะ เพราะคุณไม่มีทางที่จะรู้อนาคตนะคะ ข้อต่อมานะคะในเรื่องของการเรียกร้องค่าเลี้ยงดู การเรียกร้องค่าเลี้ยงดูนั้นนะ หากกรณีที่ คุณมีเงิน ที่จะจ้างทนายกรณีที่ผู้ชายไปไข่ทิ้งไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็บินมาที่ประเทศเขา การที่เรายังจะฟ้องข้ามประเทศนั้นต้องมีเงิน มีเงินพอสมควรนะคะ มีเงินพอสมควรที่จะได้ที่จะจ้างทนายเพื่อที่จะฟ้องร้องเอาค่าเลี้ยงดูบุตร เพราะตามกฎหมายในต่างประเทศแล้วนะ การจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนั้นมันจ่ายถึงอายุ สิบแปด ปี เช่นกัน หากกรณีที่คุณปรารถนาที่จะได้ค่าเลี้ยงดูบุตร มันจำเป็นที่ต้องคุยกัน มันจำเป็นที่ต้องตกลงกัน เพื่อที่จะให้ผู้ชายนั้นมีสิทธิ์ร่วมนะคะ หากกรณีที่ผู้ชายจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร เขาก็มีสิทธิ์ในตัวเด็กนะ แต่หากคุณไม่แคร์ไม่อะไรต่างๆว่าเฮ้ยเนี่ยฉันไม่ต้องการอะไรพวกนี้นะ คุณก็อิกนอข้อนี้ไปได้เลย ก็ทิ้งข้อนี้ไปได้เลยว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องการค่าเลี้ยงดูอะไรนะคะ ดังนั้นนะคะ มันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน การจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะ มันถือว่าเป็นกฎหมายในหลายประเทศนะนะคะ เป็นกฎหมายในหลายประเทศที่แสดงความรับผิดชอบนะคะ แสดงความรับผิดชอบต่อ ต่อลูกของตัวเองนะคะ เหมือนอย่างที่พิมพ์เขียนไว้ในคัมภีร์หาแฟนฝรั่งเล่มนี้นะคะ ที่พิมพ์บอกว่าที่เนี่ยการกรณีเป็นฝรั่งพ่อม่ายลูกติดนะคะ มันก็จะเป็นข้อมูลในนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปต่อไป หัวข้อนี้สำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ที่อยากที่จะให้เพื่อนๆให้ความใส่ใจ เพราะคุณไม่มีทางที่จะรู้ว่าคุณนั้นจะพลาดตอนไหน คุณจะท้องไม่ท้องหรือว่าอะไรต่างๆ แต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือการป้องกันตัวเองนะคะ เราจะท้องกับใครก็ต่อเมื่อเขาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งก็แอดไลน์ ไอ ดี พิมพ์จ้าสี่สิบเอ็ดมาได้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ